มาดามขอปรบมือ congratulation ให้กับนางเอกสายแบ๊วญาญ่า อุรัสยาไปเลย หลังความน่ารักสดใสไปเข้าตานิตยสารระดับโลก จนถูกยกให้เป็นสาวแฟชั่นนิสต้ารุ่นใหม่ที่ถูกจับตามอง แม้นอกจากจะภูมิใจในตัวเองสุดๆละ ก็ยังมีพี่ชายคนสนิทสนิทอีกคนที่อยากให้ร่วมยินดีด้วยอ่ะ
เขาควรจะต้องภูมิใจภูมิใจภูมิใจในตัวหนู หนูเองก็ช็อกเหมือนกันว่า อ๋อ really cool really cool thank you อะไรอย่างงี้ค่ะ ก็ ก็ภูมิใจในตัวเอง <laughs>
ขยับมาที่พระเอกหน้าหนวดบอย ปกรณ์ที่อยู่ๆก็งานเข้า เพราะโดนพระเอกรุ่นน้องจอมแสบอย่างอาเล็กธีรเดชแฉว่าเจ้าตัวเคยจีบนักแสดงหน้าใหม่แล้วแป๊กจนนักสืบโซเชียลตามหาสาวปริศนากันทั่วบ้านทั่วเมืองเลยหูยชอบเด็กๆเอะๆก็ไม่บอก
อีอเล็กเดี๋ยวก่อน โอ้ยน้องๆใหม่เข้ามาเขากลัวเขากลัวผมหมดแล้วฮะเต้ยเหรอฮะก็ไม่ได้มีอะไรเหมือนกันเต้ยเขาขอไลน์ผมเต้ยเขาขอไลน์ผมเต้ยเขาขอไลน์ผมผมไม่ได้ไปขอไลน์เขา <laughs> ผมก็คงแบบจีบใครไม่ได้แล้วแหละอีอเล็กรับผิดชอบด้วยอีอเล็กรับผิดชอบด้วยนะ
อาเล็กไม่ต้องเทมาทางนี้มาดามขอรับผิดชอบเองจ้า คริคริ